สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาให้ inspiration นะคะกับไพ่ทาโร่นะคะ ในวันนี้นะคะ เราหยิบได้ไพ่อะไรกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่หกถ้วยนะคะ เป็นไพ่ในกลุ่มของถ้วยนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอีกเหมือนเดิมนะคะหกถ้วยนะคะจำได้ไหมถ้วยก็คือธาตุน้ำเนาะนะก็เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่นี้นะคะในความหมายเนี่ยส่วนใหญ่มักจะบ่งบอกในเรื่องของการที่ว่า ถ้าเป็นสถานการณ์ก็จะเหมือนกับว่าเราได้กลับไปอยู่ในวัยเด็กเราจะเห็นว่ามีเด็กเนี่ยใช่ไหม สองคนนะคะที่ยื่นดอกไม้ให้กับกันนะคะก็เหมือนกับว่าได้กลับไปเจอแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรือว่ามิตรภาพเก่าๆนะคะหรือว่าการได้หวนกลับไปนะคะในช่วง คิดคำนึงถึงเรื่องของวัยเยาว์ที่มีความสุขนะที่มีความสุขนะไพ่นี้จะบ่งบอกถึงความสุขนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปนิสัยใจคอนะคะของไพ่ใบนี้นะคะถ้าคนที่จับได้นะคะก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะมีความคิดนะคะเป็นค่อนข้างที่จะ สดใสนะเป็นเด็กๆนะบางครั้งนี่ก็อาจจะ คิดน้อยบ้างนะเหมือนเด็กๆอะไรประมาณนี้นะแต่ถามว่า inspiration ของเราต้องไม่เหมือนใครใช่ไหมคะ inspiration ของเรานะคะถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะคะอาจจะให้ inspiration ว่า เป็น คือคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือว่าการใช้ชีวิตให้มีความสุขนั้นนะคะจะต้องนะคะไม่จำกัดด้วยอายุค่ะ ไม่จำกัดด้วยอายุนะคะ คือนะคะถ้าจะให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนั้นนะคะเราจะไม่สร้างข้อจำกัดของเราด้วยคำว่าอายุนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆนะคะเพราะว่านะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถูกจำกัดด้วยคำว่าอายุเราจะคิดเยอะ ผู้ใหญ่เนาะคิดมากคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่อายกลัวกลัวไม่สำเร็จกลัวทำไม่ได้กลัวคนนู้นว่ากลัวคนนี้ว่ากลัวดูไม่ดีนู่นนี่นั่นนะหลายอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นจะทำให้ไม่สำเร็จนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามาถึงนี่เลย inspiration จากไพ่ใบนี้นะคะอยากจะบอกว่าทุกคนอย่าจำกัดนะคิดให้น้อยนะคะสนุกให้มากนะคะแล้วลงมือทำให้มากๆนะคะลงมือทำด้วยความสนุกให้มากๆคิดให้น้อยนะคะลงมือทำด้วยความสนุกให้มากนะคะเป็น inspiration ของไพ่ใบนี้นะคะก็คือนะถ้าผิดพลาดอะไรไป ก็ลืมมันไปเหมือนเด็กอะ <laughs> เหมือนเด็กๆนะง่ายๆเลยนะคะเหมือนเด็กๆแล้วก็มีความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนรู้เหมือนกับเด็กๆนะคะเราก็มีมิตรภาพที่ดีเหมือนกับเด็กๆนะคะจะสังเกตว่าเวลาที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราจะไม่มีข้อจำกัดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความกล้าที่จะไป เจอกับใครหรือว่าความกล้าที่จะทำอะไรลงไปเราอยากจะกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้มันน้อยๆนะคะอย่าใช้คำว่าผู้ใหญ่นะคะทำให้เราปิดกั้นนะคะในเรื่องของเอ่อการลงมือทำนะการกลัวนะกลัวเสียหน้ากลัวเสียโน่นกลัวเสียนี้เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นนะคะคิดให้น้อยแต่ลงมือทำให้มากด้วยความสนุกนะลงมือทำให้มากด้วยความสนุกวันนี้ก็คือเป็น inspiration ของเรานะคะคิดให้น้อยแต่ลงมือทำให้มากด้วยความสนุกค่ะ เจอกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมแชร์กันด้วยค่ะ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ